สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับเบาตี๋คือเก่าเด้อครับพี่น้องวันนี้ก็พาพี่พน้องมากิน หม้อไฟเกาหลีครับพี่น้องกับซอสโซชูจังครับพี่น้องซื้ออันอยู่บิ๊กซี่ครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง มีเครื่องอะไรกับมีอันมีกุ้งนะครับพี่น้องมีกุ้งมี ไก่ครับมีหมูครับพี่น้องแล้วก็มีผักเลยครับพี่น้องตามใจชอบของเขาเลยครับพี่น้อง มาครับพี่น้องครับมาแซ่บๆน้ำกันเลยครับ ลงมือครับพี่น้อง ลงมือเลยนะครับพี่น้องครับ นะ ลงมืออันซิมน้ำซะก่อนนะครับพี่น้อง เป็นจังไดเนาะอันเทื่อแรกเลยครับพี่น้องมื้อนี้ อืม รสชาติคือ แกงส้มครับพี่น้อง แกงส้มแต่ว่า อ่าบ่เปรี้ยวปานใดนะครับพี่น้อง พอดีกินครับพี่น้อง เอามาครับพี่น้องครับ แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง ตอนแรกครับพี่น้อง อืม สุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ก็เป็น <coughs> เป็นเป็นซอสด้วยครับพี่น้องซอสเอามาจิ้มน้ำกระไดก็ได้ครับ กระเทียมพริกครับพี่น้อง โอ้โห อืม แซ่บเลยครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เผ็ดอีกก็เติมพริกอีกก็ได้ครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าอยากได้เปรี้ยวนิดหน่อยก็เติม เติมไอ เติมเปรี้ยวครับพี่น้องเติมมะนาวเข้าไปน้ำมันก็ได้ครับ อืม อารมณ์ประมาณว่า ไปกินเนื้อย่างเกาหลีนะครับพี่น้อง อืม พอขนาดครับพี่น้องหม้อไฟขนาดแท้เลยครับ อืม ผมทานอยู่ครับพี่น้อง แซ่บเลยครับ แซ่บๆเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ อืม อืม กินฮ้อนๆครับพี่น้อง กินฮ้อนๆแซ่บๆเลยครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บเหมือนกันเด้อครับ พอดีกินนะครับพี่น้องพอดีแซ่บครับพี่น้อง บ่เปรี้ยวบ่เผ็ด บ่เค็มครับพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันเด้อครับพี่น้องครับ อืม อร่อยดีครับพี่น้อง อืม อยู่โดดพี่น้อง กระเทียมครับ อืม รสชาตินี้กำลังพอดีเลยครับพี่น้อง โอ้โหสุดยอดครับพี่น้องโอ้ย ลงคอขนาดครับ อืม รสชาตินะครับพี่น้องบ่เค็มเลยครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นเมนูหม้อไฟนะครับพี่น้องหม้อไฟ อ่ากับน้ำจิ้มโกซูจังนะครับพี่น้องครับฮ้อนๆแซ่บๆเลยครับพี่น้องครับสะใจขนาดครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นกำลังใจให้เบาตีมเด้อครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเบาตี Channel ให้แม่เด้อครับพี่น้องครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอพ่อแม่พี่น้องนะครับจงมีแต่ความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดก็ขอสมปรารถนาทุกประการนะครับพี่น้องเฮงๆรวยๆครับพี่น้องไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ